สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงูเลี้ยงควายแฟนคขับแฟนเปลี่ยนบานสว่างเชแนลมินิบ้านสว่างเชแนลภาพพี่พ่อหน่องนะครับผมมาเลาะชมผ้าถ้ำบุญทีมาชมความมลังการของวัดภูผาแดนพี่น้องจังหวัดสกลนครมินีต้องขอโทษขออภัยแฟนครับแฟนเพจบ้านสว่างเชแนลนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงงูเลี้ยงควายที่บอเดย์ภาพพี่พ่อหน่องไปชมง่วงง่ามคว้างง่ามจิตตลาดนัดโคกับมือบ้านน้องแก่ชมผู้บุตรไอยพี่น้อง อาดไปอีกสัปดาห์หนึ่งน้อพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเอาพบกันสัปดาห์หน้าเนาะพี่น้องเสาร์หนาบานสว่างเช้ากันสิผ้าพี่ผ้าน้องชมงวมงามคือเก่าพี่น้องเอามาหนีสิผ้าชมวัดผ้ามาทำบุญวัดภูผาเด่นจังหวัดสกลนครพี่น้องเบิ่งความอลังการของวัดเพิ่นพี่น้องอ่าวัดภูผาเด่นนี่ก็อยู่ห่างจากโตเมืองประมาณบ่ถึง30กิโลพี่น้องประมาณ20กว่ากิโลนะครับออกมาทางอ่า ท่านพอ่อทางใดก็ให้พี่นออ้องมากเละถือว่า, <g ül üyor> วาออกไปทางมุกดาหารกุบผู้แมนพี่น้องเนาะออกมาทางอกากรสินพี่น้องเส้นทางการสินออกมาแวะเข้ามากกับมาชมความอลังการของวัดเพลินพี่น้องมื้อนี้บ้านสมวัชชัยเชนแนวมากับคณะอ๋อตัวแทนนะครับผู้แทนสากลอมซาครูโบราชธานีเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่บ้านสมวัชชัยเฮาได้รับผิดชอบแล้พี่น้องเนาะกได้มา ทศนศึกษาดูงานที่สกลอมทรัพย์ครูสกลนครความครับคณะเพิ่นนะครับผมนี่คือคณะที่มาน้ากันพี่น้องมาชมวัดผู้พาแดนนะพี่นอ้องถ่ายท่าให้เบิง่งกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบันสมรง้เชนแนวสุภาชมสถานที่สวยๆง,งามๆให้พอ่อแม่พี่น,น้องเบิ่งหลายคนบ่นท่านได้มา้าพี่น้องนะหลายคนบ่ได้ิ่มา้าบันสมรง้เชนแนวกับพึ่งมาเลยพี่น้องพึ่งมาเห็นความอลังการของวัดเพิน่นเนาะครับมาชมความงามวัดเพิ่น เดี๋ยวนี้คือสลา,าแรกนะพี่น้องสลา,าแรกจริงยางเขามาจากอมองลงรถนะสถานที่ลงรถพันผ้าลงรถตรงหันเหล็กกับยางมายางขึ้นมาเป็นสลา,านี่สลา,าตรงนี้สลา,าแหลกนะครับผมเบ<อ>ิ่งความบรล้งการพี่น้องอมีตะไม่พี่น้องเพิ่นสางขึ้นมามีตะไม่เป็นสลา,าง่ามพี่น้องผู้ใดบอกท่านเคยมาครับผมแฟนคลับแฟนเพจบา้านสาวมาเชนแอร์ท่านเคยมากกับมาได้พี่น้องที่จังหวัดสกลน,นครน,นะพี่น้องนเนาะภูผาแดน บาทสมเชียลเพิ่พึงมา,าที่ลกขึ้นกันขึ้นไปน้องอิึงมาทียแรกเชิญเลยนะครับเด้อมาจากสนอกครับผมโอ้อุด,ดอโอ้มากไก่นะครับเนาะเ <c oughs> บิง้งพี่น้องเบิง้งความบัั่งการของเพิินนี่เป็นศาลาแรกที่บานสมเั็จชระเจผ่านมาเบิ้งเสาพี่น้องเสาใหม่บู้ยงามอันนี้เป็นศาลาโรงครัวพี่น้องขนาดโรงคั่วที่พี่นอ้องของฉันอุดมสมบูรณ์พี่น้องเบิง้ง หอชันเพิินขนาดหอชันเสาทางในมีตางามๆเลยพี่น้องเสาทางในเพิินอันนี้ครับบ่อบันสมัยแนเร่เด้เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเบื่อง้ายทําความบันงการทางนั้นเบิ่งพี่น้องความบัางการเบิ่งเสาใหม่เนาะพี่น้องเสาใหม่นี้ตาอใหม่พี่น้องเบิ่งการตกแต่งเนาะพี่น้องของเพิินการตกแต่งของเพิินสีผ้าชมเนาะพี่น้องเนาะผ้าชมความบันังการ ถ้าผููไดว่าท่านเ,เคยมากมาบ่งได้พี่น้องเนาะมาเบึงได้อัสสาวะชนะสิภาพไปทางทายมือนี่ก่อนพี่น้องทางขึ้นไปไหว้พระก่อนอนี่การตกแต่งอยู่ทังผู้ผาเด้งพี่น้องถ้าพี่น้องอยากมากกขามารถส่วนตัวกับจอดอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องจอดอยู่ข้างล่างภูเขาเพิ่นกิจะมีรถสองแถวผ้าขึ้นมาเสียค่ารถไปกลับก็ละยี่สิบบาทพี่น้องกับพ่อไปพ่อมาเนาะพี่น้องเนาะ,ะมีทางยางงามพี่น้อง เป็นธรรมชาติท่างยางเป็นธรรมชาติงามอีรีพี่น้องนะครับผมตกแต่งแต่งงามงามทางยางผุดคณะมาน้ำบ่านสมองเชนแนวนะครับผมมาทางผุดเป็นยางไปเหมือนบริปไปตลาดงัวตลาดควายบ่านน้องแกชมผู้บุตรกับผ้าพีผ้า,น,น,า,าน้องมะทำบุญนะพี่น้องเนาะที่วัดพาแดนแฟนค้บับแฟนเพจที่อยูย่ใกล้สกลนครถ้าผู้ใดงูไรเอียดกะถ้าเข้ามาบอกรายละเอียดบานสมองเชนแนวน้ำเน้นพี่น้อง อันบอดดอท่านหูวรายละเอียดบอดดอยฝึงเขามาทางแรกอ่าแฟนคลับแฟนเพจ่อทางสกลน,นครผู้เคยมาหลายเทื่อกะคอมเมนต์เขามาน้าพี่น้องมาซอยเสริมเติมนะให้บ้านสมองใชนแนลข้าน้ำแนวอ่าพี่น้องอาจจะบอดได้ละเอียดนะครับผมนี่ทางขึ้น,<笑><笑>น,น,าน,นยากมากกับ,บเมื่อยค่อยนะครับพี่น้องขึ้นโน่นขึ้นค่อยมากเลยนี่บอได้ยยางทางเรียบนะครับผมขึ้นเนื้อขึ้นซอยมาอ่า อุ้ยเบิองเสาใหม่พี่น้องเบิองเสานี่อีกซาลาหนึ่งสบียงบุญสบียงบุญพี่น้องจะมาทำบุญนั่พี่น้องเบิอบงเสาใหม่ซาลาเพิ่นพี่น้องเบิองเสาใหม่เสาใหม่เพิ่นงามงามพี่น้องเพิ่นนะเสาใหม่เพิ่นเนาะมากับคณะอันนี้เป็นที่ทำบุญถวายตุงสวรรค์ ยี่สิบาทให้กันถวายตุงสวรรค์พี่น้องเพิ่นถวายตุงสวรรค์ตุงอันนี้เขาเอื่นว่าตุงพี่น้องเขาเอื่นว่าตุงเนาะเอื่นว่าตุงนะนี่พี่น้องผู้ดใดจะทําบุญกระตุงเพิ่นกจะมีบริจาคไปห้อยไปแขวนไหวพี่น้องเนาะคนละยี่สิบาทนี่พี่น้องพ่น้องตุงอันนี้คือท่างขืนนี่พี่น้องท่างข้นนะครับเนาะอันนี้เป็นตู้บริจาคเพื่อนพี่น้อง อ,อ่าเบิ่งพี่น้องพี่อันสบมาเช่นเดียวกัย,ยัางไปน้องพี่น้องเนาะตัวนี้ก็เป็นรูปเหมือนนะครับใส่หินได้พี่น้องหินหินธรรมชาติได้พี่น้องนี่รูปเหมือนนะพี่น้องอ่าเลยนี่ครับแวะวายหลวงปู่ทวดครับพี่น้องหลวงปู่ทวด รูปเหมือนหลวงปู่ทวดท่านนี้พี่น้องเป็นใส่หินใส่หินเห็ดพี่น้องเนาะใส่หินเห็นเห็นเห็นครับพี่น้องอเบิงอเดียบานสมองใช่ไหมผ้าช่มไปอีกนะพี่น้องเนาะผ้าชมยางไปอันนี้เป็นหินนะพี่น้องหินเิ่นเจสักนะเป็นรูปพระพุทธรูปนะร่างกายเลยพี่น้องเบิง ร่างกายอ,อีกเป็นปทางขึ้นไปอีก5 JD พี่น้องจุดยอดสุดยอดของผู้พาชเด่นยูมองนี้พี่น้องสี่ภาพี่พาน้องไปชมความบาราารภัณฑ์นาะพี่น้องเนาะ,อะขอยนางไปนาะพี่น้อง ย่างขื้นพูได้พี่น้องนี่ย่างขื้นพูมาทางขวาม,มือก็จะมีจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งพี่น้องจุดทำบุญอีกจุดหนึ่งเชิญร่วมทำบุญนี่เพื่อนก็มีจุดทำบุญไปตลอดนะพี่น้องตลอดทางบูใดมีสะท่าก่เขาไปกลาบไปไหวเพือพี่น้องเพิ่นสางไว้ทึ่งผู้ผาผู้หินพี่น้องเบิง่งนี่เจดีย์ไหวทึ่งหินสูงๆเพื่นพี่น้องเบิ่งเอา น, D, นี่พี่น้องเจดีอยู่ทั้งยอดเขาด้ยพี่น้องอันนี้คือคณะนะครับผมคุณครูเพชรชราที่ประเสริฐคณะตัวแทนอ่าสากลอมทรัพย์ครูบนมาจากบราชทธานีํำกันพี่น้องอเดี๋ยวบัตรสมองชาแน,นลพายางไปพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสลา,าอีกสลา,านึงพี่น้องอุย้ยสลา,ามีตะไใหม่ทีพี่น้องเอาใหม่เฮ็ดอ่ะเอาใหม่สางขึ้นมานั่พี่พน้องเอาใหม่สางอ,าาอ,งอาางาุ้ยเบ่งสลาเพี่นพี่น้องอลังการเนี่ยมาเบิ่งสลานี่พี่น้องมองทำบุญมองไหว้พระอู้ เบิ่องสลา,านี่พี่น้องบู๊สลาเป็นสลาเป็นอลังการดีๆพี่น้องเนาะบัตรสมบัติเช่นเฮายเดี๋ยวมีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมผู้ใดบ่ท่านเคยมาก็ชมคลิปบัตรสมบัตเช่นเดียไปซะก่อนพี่น้องชมไปซะก่อนเบิง่งถ้ามีโอกาสก็มาพี่น้องเนาะมากราบพระไหว้พระทำบุญนะครับผม นี่คือบรรยากาศเทิงผู้พระดน่นลางคนได้ย,ยินตาซื้อเลยพี่น้องได้ย,ยินตาซื้อการมาร่วมมาชมเดี๋ย้อนศิไป์เบื้องหนา้าไปชมวิวพี่น้องอันนี้คณะเ,นะเนะพิ่นกําลังขึ้นไปทําบุญนะเพิ่นขึ้นไปทําบุญเทิงศาลานะพี่น้องเนาะอันนี้พี่น้องโอ้ยเบิ่งความอลังการมีตาต่อใหม่ดิพี่น้องมีตาต่อใหม่มีตาต่อใหม่ต่อใหม,เใหม่เอาใหม่เฮ็ดนะพี่น้องเนาะเอาใหม่มาเฮ็ด งามดีนะพี่น,อน้องเนาะงามแห้ง <c oughs> พี่นอ้อง <c oughs> เอาใหม่ไม้แจสลักพี่นอ้องเบินบู๊แจสลักฮะใหม่นะพี่นอ้องต่อใหม่แจสลักปีม,มือเบิ้งผึ่งปีมือเพิ่นพี่น้องเนี่ยเิ่นหามจับแต่ว่าให้เบิ้งละบบานสมมอัลชนแนลเบิ้งพี่นอ้องปั้มไปร่างการ ตกแต่ง,ตงปเป็นภาพแกะสลักจากต่อใหม่แล้วพี่น้องจากต่อใหม่โอ้ล่ารังการพี่น้องเบิ่งความาล่ารังการของตอใหม่เป็นแกะสลักตอใหม่พี่น้องนี่เห็นลองร้อยตอใหม่นะพี่นอ้องตอใหม่ตอใหม่แกะสลักนะพี่น้องผู้ใดได้มาชม นะครับผมก็อธิบายเพิ่มเติมน้ำเลยพี่น้องเด้อแฟนกับแฟนเพื่อนที่ทางสกลอธิบายเพิ่มเติมให้บ้านสมบัติฉัน,นเนล่ยท่านนี่ว่าเป็นยังไงเนาะนี่นี่นคือหม่องท้ำบุญจุดท้ำบุญเพลินเสาแต่ละตน้นพี่น้องใหญยัยพี่น้องใหญ่งามเป็นตกแต่งไดีดีเป็นศาลาศาลาจุดท้ำบุญศาลาท้ำบุญพี่น้องขณะเฮากำลังท้ำบุญจุดเชิงในพี่น้องขณะตัวแทน สกอ,ออมซับครูบนราชธานีเดินทางมากคับคณะเพื่อนพี่น้องเป็นอีกบทบาทหนึ่งของบัณฑสมาชแ่ยวในท่ามนาที่หลังจากเกษียณมาแล้วพี่น้องหลังจากเกษียณมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ยังเป็นตัวแทนคณะครูเพคนในอ,ออมซับอุบลราชธานีพี่น้องกลับมาร่วมทัศนศึกษากับท่านประธานเพื่อนเพี่น้องประธานปิยะอุตสิงจากคณะ จากอำเภอเขืองนั่นจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอดอนมะแดงอุบลราชธานีแหละพี่น้องมากครับขนาดเพื่นพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ขอโทษขอพายอีกครั้งนึงสำหรับแฟ่นครับแฟนเพจที่รอชมงัวงงามข้าวงามจิตลาดันัดบ้านน้องแก่บ่ได้ไปแลยพี่น้องผีผ้าจีร่าคัญนะครับผมมานะขนาดเพื่นแต่ว่ากับผ้าพีผ้าน้องมาชมป้้มอนังการของวัดกู้ฟาแดนนะครับผมเพ่นครับแฟนเพจที่บ่าทันเคยมากกับชม แต่ไล่ดีอย่อาจจะบ่ได้ไรครบพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้ไรครบท้ายางไปอีกพี่น้องท้ายางไปอีกโซนหนึ่งไปชมว,วิวพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งช่ว,งวิวกันทั้งตารางยุททั้งหนาผาดิพี่น้องผาเป็นชื่อว่าผาแดนน่นนะพี่น้องผาเดนน่นพี่น้องที่ท่ายางม,มากครับมาสางไว้บนภูเขาเนี่ก็ถือว่าบารมีสุดยอดแหละพี่น้องเนาะนี่ ต้นใหม่นี่ตมงามพี่น้อ right. งต้นใหม่อันนี้ต้นปงปงเพื่อนเอิญนปงใหญ่งามออกดอกดอกงามงามพี่น้องดอกลายเป็นภูมิบารมีสูงสุดล่ะพี่น้องถี่มาสต่างไหวนะพอาจังได้ขนาดนี้ลพี่น้องดอกปงพี่น้องงามงามดอกปงพึงเคยเห็นคือกันพี่น้องเห็นไหมครับอ่าเห็นบ่ล่ะเขาขๆวพี่น้องดอกปงต้นปงพี่น้องมีต้นเพิ่นใหญ่จริงกระหันเพิ่น โอ้ยพี่น้องนะต้นรับว่น้อยเลยพี่น้องเบิ้งคกๆพี่น้องดอกปงพึงเคยเห็นต่นปงแล้วพี่น้องนี่ต้นปงหลายดอกอันนี้ความบรลังการบารมีนะครับผมที่เพิ่นมาสางไหว้ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนาผาพี่น้องพี่น้องผ้าช่มเนาะความงามละพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจกับช่มส่วนรายละเอียดเดี๋ยวมีแฟนครับแฟนเพจผู้ใดหูรายละเอียด กับเพิ่มเติมน้พี่น้องผู้ใดเคยมาแล้วก็เพิ่มเติมแน่นะพี่น้องเนาะอ่ะนี่นี่คือหนาผ้าหนาผ้าเพื่อนพี่น้องหนาผ้าเพื่อนเบิรงวิวกำลังมองหาจังหวัดสกลนครโตจังหวัดเพื่อนอยู่ทางโน้นุ่ณคือเก๊ไก่พี่น้องตจังหวัดเพื่อนอันนี้มันยังเสาอยู่พี่น้องบานสักางใช่เนามาจากที่พักยังเสาอยู่กับเห็นผู้ซึกว่าจะเป็นหมอกอยู่ยังมมีหมอกอยู่พี่น้องเพื่อนยังเป็นหมอกอยู่ อันนี้คือผู้พานเลยพี่น้องผู้พานผู้พานนะครับผมผู้พานจังหวัดสกลนครอ,อ่ะนี่เป็นเถือกเขาผู้พานเพิ่นลงไปก็เป็นทีว่างทุ่งหน้าแล้วก็เลยไปกับเป็นโตจังหวัดปัญจุ้ยใกล้ๆขุนเห็นข,า,ขาวๆแต่ว่าหมอกกับบังแน่แล้วพี่น้องบอเห็นปันไดน้าพี่น้องเนาะอันนี้อยู่เครื่องผู้พาแดนนะพี่น้องผู้พานเด่นมาเบิ่งผาแด่นเดียวพายังไปอีกบนะพี่น้องเนาะ เดิงทั้งทึ่งๆกับย่งย่างอยู่ด้พี่น้องฝุ่นทึ่งๆกับยังย่งอยู่พุณทึ่งๆมีผาพี่น้องหนาผาอ่าหนาผาพุณทึ่งๆกับยังมีสางไว้พุณทึ่งๆพี่น้องหนาผ้าพุ่นอ่าความสวยงามของผู้ผาแดนพี่น้อง เดวจะลงไปอีกหม่องหนึ่งหม่องที่สามบุญเป็นพญานาคพี่นอ้องยู่ท้างหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปไดลัดต่อไปไดเป็นบันไดย,ย่างเชื่อมต่อกันเบิ่งพี่น้องความเป็นเห็ดเห็ดไหวบันไดสวยงามขนาดบันไดกันยัางงามพี่น้องเนาะห้างเชื่อมกันผุ่นคนเห็ดโอ้ยมีตะไม่เอาตะไม่สางึ้นมาต่อกันเนะงามพี่นอ้องเป็นตะไม่ท่ำบุญพี่น้องผููไดมาหอดมาถึงสกลนครอ,อย่าลืมนะครับผมแวะมา ภูพาเด่นนะพี่น้องแวะมาทำบุญที่วัดทางมามีตำงามเลยพี่น้องเพลนเฮดไว้อ่ะนี่คือบรรยากาศพี่น้องอพญานาคเพ่นเฮดไว้นี่พญานาคโอ้เฮดงามพี่น้องเฮดงามอ่ะทางโล่งพี่น้องแล้วัางทางโลง่งอ่าเป็นบันไดเหล็กพี่น้องบันไดเหล็กโลง่งรึบนะนี่ทางโล่ง ทางเพื่อนหลฟ์ด้วพี่น้องอท่างบันไดเล็กเพชรยางดีนะครับผมท่างยางมากนะพี่น้องเนาะมาเบิงมาชมผ้าชมจนทัววัดนะพี่น้องผ้าชมจนทัววัดทางยางตลอดท่างยางนี่เต็มไปด้วยบรรยากาศพี่น้องเต็มไปด้วยบรรยากาศนี่เพื่อเนเฮ็ดโอ้เพื่อนเฮ็ดน้ำหลืบหินมากพี่น้องเฮ็ดแบบธรรมาชาติดีนี่คือพญานาคนะครับผมพญาหน้า,นะา,นาเฮ็ดลงมากตามหลืบหินอุย้ยวิจิตพิดสดานพี่น้องนี่ มาจากหรือมาเฮ็ดคือโตจริงเลยพี่น้องคือยีหลีงามอีหลี่พญานาาเพื่อนพี่น้องเฮ็ดงามนี่มาจากคุณเฮ็ดงามพี่น้องอ่บริเฮ็ดโชว์แต่งานอยู่คือวัดอื่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดตามธรรมชาติไปน้ำหรือหินชอกหินต้นโตเพิ่นหัวเดี๋ยวจังจาขึ้นไปเบิ่งเติ่งพี่น้องจังจากึินไปเบิ่งอีกทางหนึ่งนะพี่น้องพายางช่มมิตามองนั่งพักพี่น้องนั่งนั่งพักก็เต็มไปด้วยใหมเพิ่นตกแต่งใหม้ธรรมชาตเพิ่นเฮ็ดมาก โอ้เป็นตรมาเทียวพี่น้องเนาะเป็นตรมาเทียวทุกหมองในวัดเพิ่อนอร่างการโ,โตกแต่งไปงามเสียงน้ำตกจะมีตลอดหรืพี่น้องเสียงน้ำตกจะมีตลอดทา่านนะนี่คือพญานาคเพื่อนเดี๋ยวท่าน้ย่อนแสงเดี๋ยวใจย,ย่อนไปทางฝุ่นนิดนึงพี่น้องรอดเพิ่นว่ารอดนี่จะมีบุญวาสนะมาหลอดทองพญานาคเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวจะพ้าหลอดหลอดทองเอาบุญน้ำกันนะพี่น้องเนาะนให้โชคไห้มานทุกคู่ทุกคนพีพ่น้อง แฟนครับแฟนเพจเิดานโซนวัชแนลไฮโซกหมั่นทุกคๆทุกคนเด้อพาหลอดอ่ะหลอดครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องมาไปหลอดครั้งที่สองนี่ครับมีทางหลอดไปอ่ะนี่พายาหนาเป็นพี่น้องอ,อย่างเดี๋ยวจะพายทั้งหนาให้เบิ้งหลอดครั้งที่สาสองพี่น้องหลอดมาพาหลอดมาพี่น้องเอาบุญน้ำกันเนะพี่น้องเนาะหลอดครั้งที่สาม หลอดกลับไปเดี๋ยวจะภาพเ็มอาหลอดครั้งที่สามครบพี่นอ้องอาหลอดทองพญานาคอันนีนคือเจดีเจดีเพื่อนพี่น้องตัง้งแต่าง,งานยึดบนยอดเขาเลยพี่นอ้องเจดี JD บานสมบัติแน่ภาพขึ้นไปเมองเห็นพี่น้องมถเบิงอันนี้ที่สักกะพระพุทธชัยราชานะครับผมพระพุทธชัยยาราชาเป็นคําบูชาเพื่อนพี่น้องนี่พี่น้องพระพุทธชัย ราชาพระพุทธรูปนาคปกพี่น้องนาคปกโอ้พอดีบัณฑสงฆ์เชนแล้วนะครับผมวันเกิดวันเสาร์กะวันเกิดกะคือพระนาคปกพี่น,อน้องพระประจําวันเกิดของวันเสาร์บุตรที่เกิดวันเสาร์ากมาพอมาเห็นพอดีสศีลกาบนะพี่น้องเนะาะกาบพระพุทธชัยราชาพี่นอ้อ,เนนองเนาะพี่น้องแต่งงานเบิ่งความอลังการพี่น้องบัณฑสงฆ์เชนแล้วผ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ับพี่น้อง นะครับผมีมคือซาลาซาลาที่กูดได้มาทำบุญกับอ่าบูชานะครับบูชา,าผ่านหลังใหม่ไปบูชา,าพระพุทธชัยราชานี่แหละพี่น้องนี่ ขอพรขอโชคขออามันนะพี่น้องนะนเนาะน้ำเพิ่นนะพี่น้องเนาะนี่เป็นที่บูชาพันละยี่สิบบาทพี่น้องเนะาะพันละยี่สิบบาทก็พอทำบุญพี่น้องเนะาะพอทำบุญนี่คือความงามความอลังการมิตรเสาเสามิตรเสาใหม่พี่น้องมิตรเสาใหม่ใหญ่อลังการอยู่ในศาลาเพิ่นทุกศาลาจะคือกันกเบิดนะพี่น้อง คือความมันร่างกายนี่พี่น้องเนาะบ้านสมหวังชแนลภาพพีพี่น้องมาชมความมัน่างการของวัดผู้พรเดนกับขงสิได้ประมาณนี่ความน้องพี่น้องเนาะรายละเอียดต่างๆกับผู้ได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมจากนี้กับคอมเมนต์ไว้นะพี่น้องเนาะ บ้านสมชายนาขออนุญาตสิไหว้พระก่อนน้องพี่น้องเนาะไหวพ้พระอ่าอันนี้คือรานนาคราชน้องพี่น้องรานนาคราชพระพุทธชัยราชาเนี่สิพระนาปกตามวันเกิดของบ้านสมัชนายแนนะเป็นวัเนเสาร์กสิขออนุญาตทำบุญก่อนน้องพี่น้องเนาะไหว้พระก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวคงสีพพๆกันพอพอมีน้องเพียงแค่นี้นะครับเนาะคอยพอมีน้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสวนวังชาแนลงมีแต่ความสุขความเจริญทางไกลจากโรคไข่ไข่เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันอาทิตย์หน้าวันเสาร์หน้าพ่อกันที่ตลาดนัดบ้านน้องแจ้คือกันนะครับสำหรับมื้อนี้ชินโพอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ